วันนี้มาเช็คอินร้านพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนก็คือเป็น เชฟเนี่ยเป็นอิตาเลียน เจ้าของเนี่ยก็เป็น คนอิตาเลียนด้วยที่มาเปิดอยู่ที่หัวหินนะคะ วันนี้ก็มาลองชิมเนาะ ปกติแอมไม่ค่อยชอบ อาหารฝรั่งเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมักเลยอะแล้ววันนี้พอดีเขา มากับคุณผู้ชายแล้วคุณผู้ชายเขาก็สั่งเป็นอะไรนะ พิซซ่ามาการิต้าอะไรเนี่ย มันจะใส่เป็นพวกมะกอก แล้วก็ราดด้วยซอสแอนโชวีซึ่งแอร์ไม่ชอบเลย ไอตัวที่มันเป็นซอสทำมาจากปลา พอแค่ได้ยินชื่อนะเขาเคยได้ยินอะถ้าเกิดว่าแอนโชวีเนี่ย ภาษาไทยก็คล้ายๆเหมือนปลาร้าเนาะแอนโชวีก็คือเป็นปลาร้าแบบปลาร้าฝรั่ง อันนี้ลองชิมนะ ตัวนี้มันก็จะเป็นพริก อยู่ในน้ำมันเหยาะลงไป นิดนึง ไม่ต้องเยอะ จะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง เผื่อเพื่อนๆวันไหนแบบว่ามีโอกาสนะ แวะเวียนไปชิมนะ จะได้แบบไม่ใส่เยอะ รสชาติมันจะเผ็ดนิดนึงแล้วก็เค็ม จะบอกว่า อาหารฝรั่งนะคะ ถ้าฝรั่งกินนะ เค็มทุกอย่างจะบอกให้ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นประเทศเยอรมันนะชอบกินเค็มนะอาหารจะถูกปาก แต่สำหรับคนไทยนะ ถ้าเป็นพิซซ่าแนะนำว่า กินพิซซ่าแบบว่าที่มีขายในบ้านเราอ่ะดีที่สุดละ อย่ากินแบบว่าร้านที่แบบว่าต้นตำรับเพราะต้นตำรับอ่ะอาหารจะรสชาติแบบค่อนข้างเค็ม บอกได้แค่นี้ แต่ว่า มีข้อดีอย่างหนึ่งคือชีสที่เขาใส่มามันจะไม่เหมือนพิซซ่าในบ้านเราอ่ะมันจะหนึบหนึบ แล้วมันจะแบบว่า มี texture แบบว่า นุ่มๆหนึบหนึบยืดหยุ่นอ่ะแบบนั้นอ่ะ สำหรับคนที่รักในการกินชีสอ่ะ ร้านเนี้ยก็น่าจะเหมาะแต่ถ้าเกิดว่า คนนี้ไม่ชอบอาหารฝรั่งนะ ไม่ชอบพิซซ่าไม่ชอบอาหารฝรั่ง อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่า ที่มาร้านเนี้ย ตามมาจาก รีวิวใน TikTok นี่แหละ แสดงว่าคนที่มารีวิวนั้นต้องชอบอาหารฝรั่งถึงบอกว่าร้านเนี้ยโอเค แต่สำหรับแอนนะ ชอบอาหารไทยมากที่สุดนะ ก็จะแบบว่าเฉยๆ กินเยอะวันนี้ก็เลยแบบไม่สั่งอะไรเยอะ คุณผู้ชายสั่งพิซซ่าก็พิซซ่าไปเลย แต่ว่าขนมปังที่ให้มานะให้ดู อันนี้ ชิมแล้วอร่อย อร่อยอยู่เหมือนกัน มันจะออกเค็มๆแล้วก็กรอบๆสิ่งที่เขาให้มามันเป็นซอสอะไรแล้วอย่างไม่รู้ น่าจะเป็นแบบว่า ซอสมะเขือเทศแบบแห้งๆอ่ะ ดูคล้ายๆเหมือนน้ำพริกอ่องเนาะ กินไปจะหมดแล้วเพิ่งจะมารีวิว กินคู่กันนะอันเนี้ยมันกรอบมากแล้วก็มันจะออกเค็มๆอันที่อร่อยนะแอลว่าโรยงาสีดำเนี่ยอร่อยมันจะมีอีกอันนึงโรยงาสีขาวมันจะเป็นอีกรสชาตินึง แต่สำหรับแอลว่าอันเนี้ยอร่อยสุดละ รีวิวต้องหน่อย กินได้แบบเพลินๆเขาเรียกว่า อาหารเรียกน้ำย่อยเพราะว่าจะเป็นชุดเนี้ยเสิร์ฟมาก่อน เราก็จะมีตัวเนี้ยขนมปังแบบขนมปังฝรั่งเศสอ่ะ มันจะแข็งข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในแบบเนี้ยนะ แต่ก็ สำหรับคนที่โปรดปรานอาหารฝรั่งก็น่าจะชอบนะแต่สำหรับแอร์ เฉยๆ ร้านนี้นอกจากขายพิซซ่านะก็ยังขาย พวกไวน์นะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะแล้วก็ เป็นพวกเนื้ออยู่ในตู้แบบเนี้ย นำเข้าทั้งหมด แล้วก็ภายในร้านเนี่ย จะเป็น ฝรั่งซะมากกว่า คนไทยแทบจะไม่มีเลยมีแต่ฝรั่งมานั่งที่ร้านเนี้ยบอกเลย เพื่อนๆอาจจะแบบ แต่ก็นะเป็นประสบการณ์ชีวิตเรามาหาประสบการณ์ชีวิตดูอร่อยไม่อร่อยก็ว่ากันอีกทีนึงให้มันได้ลองมาชิมก่อนนะ แล้วเราจะได้รู้ว่า สิ่งไหนที่เราชอบไม่ชอบอะไรเงี้ย เพราะว่าการชิมอาหารเนาะแต่ละคนอ่ะ ความอร่อยขึ้นอยู่กับลิ้นของแต่ละคนบางทีเราบอกว่า ไม่อร่อยแต่เขาบอกอร่อยบางทีเขาบอกว่าอร่อยแต่เราอ่ะไม่อร่อยก็คือรสชาติอยู่ที่ว่า เราอะชอบอาหารแบบไหนอาหารไทยอาหารต่างชาติถ้าคนแบบว่า เลิฟอาหารต่างชาติก็จะบอกว่าร้านเนี้ยโอเค เหมาะสำหรับที่จะไม่ต้องบินไปไกลไปชิมถึงอิตาลีก็ชิมที่ประเทศไทยได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ แป้งเขานะคะ สิ่งที่ฝรั่งกินอ่ะแตกต่างจากคนไทยตรงที่แป้งเขาอ่ะมันจะกรอบมาก แป้งพิซซ่า จะไม่เหมือนแป้งพิซซ่าบ้านเรา ที่อ่านดูในรีวิวอ่ะเขาจะหมักไว้ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ48 ชั่วโมงหรือ24 ชั่วโมงไม่แน่ใจนะ แล้วแป้งอ่ะแบบบาง บางกรอบแล้วข้างในก็นุ่มๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นแป้งพิซซ่าบ้านเรามันจะนุ่ม นุ่มใช่ไหมหนานุ่มอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน สำหรับใครชอบ แบบนี้ก็แนะนำให้กินเป็นร้านต่างชาติเลยถ้าชอบแป้งแบบนี้นะเพราะว่า คุณผู้ชายเนี่ยชอบ เป็นพิซซ่าที่แบบว่า มาจากต้นตำรับอ่ะเช่นฝรั่งเศสเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาแบบนั้นเลย เขาถึงจะบอกว่าอร่อย แต่ความอร่อยของเราอ่ะมันก็แตกต่างกันอันนี้ถามว่าโปรดปรานไหมก็ไม่ได้โปรดปราน กินได้ แต่ไม่ถึงกับ love เวอร์แต่ชอบแบบว่าแป้งแบบว่าแป้งพิซซ่าแบบไทยๆมากกว่า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ตามไปดูอีกว่าจะไปเช็คอินร้านไหน สวัสดีค่ะไปก่อนนะคะ